สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านทั้งฝั่งลาวทั้งภาคไทยทั้งต่างประเทศมื้อนี้ก็พบพ้อกับซ่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องหลังจากความหนาวพี่น้องจ๋า
เว วเว ว เว บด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 
หนาวกระดักกระดอหนาวเลียล้อลมนั่น
บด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 
จนเฮือนแม่น้องแทนน่ะจนสะเนือนพี่น้องจ๋า จนสะเนือน
เอ้า
บ่คันทุยาไปลุงนะแม่ลูก
เอ้า
ทุยาไปลุงนะแม่
เอ้า
หมวกใส่คนละหัวกับลูกชาย
เอ้า
โพดโพว่าหนาวกระดักกระดอ ลูกชายก็ใส่คือกันพี่น้องเอ้ย ความหนาวความลม วันมื้อที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย พูนข้าแม่ใหญ่เพิ่นดังไพ่พิงพี่น้องจ้าน้องแทนก็สิมาพิงไพ่นี่แหละ
แบบไปไป
แม่ใหญ่เพิ่นดังไพ่พี่น้องจ้า ความหนาวความเย็นเฮ้ยจนสิกระดะ
แก้ว
เนี่ยก็คืนก็ลมอยู่ทึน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 เบิดคืนสอดแจ้งโพดโพ
ป้ามาน่ะ
หนาวแท้ๆ
คนได้เรื่องจิต
อืม
ต้องจีคนไม่ ออกมา
หนาวแฮงพี่น้องจ้า มะม่วงแม่น้องแทนนั่นหล่นถิ่มเบิดแหละ อ่า ไฟดับตั้งแต่คืนนี้พี่น้องจ้ายังบ่ทันได้มาอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะ เมื่อวานนี้ยังบ่ทันได้มาอยู่ มาอยู่แป๊บเดียว สังเกตลม ลมหนาวลมหนาวโอ้ยเมื่อวานนี่ก็ลมแห้งแห้งวานนี่ก็หนาวสองมื้อนี้มื้อนี้มื้อที่สองแล้ว ดับเลยแล้วนี่ข่าวเจ้าแจ้งนี่ ตอนดับปุ๊บดับปุ๊บนั่น บักฮัมนั่นรับแล้วเฮาก็กำลังสิรับ มันหนาวเด้พี่น้องค่ำมาผัด บ่ได้ลงแต่เฮือนและค่ำมายามมื้อเช้าก็ ลงแล้วเนาะยามมื้อแลงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็สี่โมงห้าโมงหกโมงก็เริ่มขึ้นเฮือนแล้ว บ่ไหวแล้วมันหนาวเด้
เฮ้ยเดี๋ยวเราตะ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 
ลูกชายเพิ่นตื่นตั้งแต่ดึกๆพู้นแม่หำหิวข้าวว่าซะ ลูกมาป้อนข้าวอีก
ร้อยเห็นมันร้อย มันกินมา ทิ้งไฟมันหนาว
มันหนาวกระดักกระดอ พิงหลายก็หน้าก็แตก
มันแตกจนเดือดเขาก็จะหามัน
จะมูลงไฟเลยสิ
ปีมันหนาวไปเจ็บ
เรียบหนาว นั่นเออ
แม่ใหญ่เพิ่นเก็บกวาดมาจูดเพราะว่ามัน หนาวมันลมกระดักกระดอเนาะ โอ้ ขนาดแม่น้องแทนผู้ว่า
แนวแค่นะมึงเนี่ย
บ่หนาวแม่น้องแทนยังจนใส่หมวก
ร้อน
แม่สิไปไส ถั่วหยังแม่บ่ฮู้อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด มันขี้พุ่นเข้าบ่เลยนะนะ แทน
ไอ้น้อยสวยน้อยสีขาว
บ่หามสิไปไสลูกบัดนี้ ทางนี้ซุเพิ่นพากันหมกมันพี่น้องจ๋า อือหือหนาวๆแบบนี้กินมันหมกมันไปด้วย
ว้าว เอายาวอ๋อเว้ยทาสุกบ่
อ่ายังบ่ทันได้สุกซ้ำบ่ อ่ามันยังไงโพ มันหานาทีบ่ แม่นบ่มันหานาทีหรือมันหยัง
บ่ฮู้
อ๋อมันหานาทีพี่น้องเอ้ย
หาหน้าที่จะหายมันอะไร
มันหยังปะมันแก้วฮะนี่
มันเขาถูกขายเนี่ยเรือ
จะได้มาแต่ไสซะ
ไม่ทำงานเอามาให้
อ๋อ อืมพี่น้อง เสียงลม ลมทำไมมันหนาวแบบนี้แบบนี้ก็ไปทางใดก็ไปทางใดก็ยากพี่น้องเอ้ยลมหนาว เด็กน้อย
เธอใส่ถุงตีในพญา เกิบแล้วไปหามาใส่ตรงนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเสียง
<laughs> ใส่ถุงตีนบ่ใส่เกิบลูกชายแม่ หนาวแห้งบ่ลูก ลูกชายน้องแทนก็จะใส่หมวกแต่แต่เพิ่นประมาณได้ปีหนึ่งนี่แหละหมวกไปนี่แม่ซื้อให้
แล้วให้หมวกตาย ตาย ตายแก้วนั่น
หนาวพี่น้องแดดก็ออกแน่เลย รถบางครั้งไปทางใดลูก แม่ใหญ่แล้วมาแล้วจมแล้วผู้แม่ใหญ่เพิ่นก็สิมาพิงไผคือกัน โพดโพ หนาวแบบนี้จักสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อนี่ตายเนาะ
ตายแล้ว
เออ
เอาดิ
<laughs>
โอ้ย มาต่อไปเพื่อนเราเนี่ยค่ะ
เออ
ว่าได้ไปกินแกงทำไมล่ะ
เออ
เดี๋ยวจุ๊บแค่จุ๊บเราปริมาณ หนาวกระดอก
หนาวแท้หนาวหวานนะไม่เฒ่า แบบนี้ก็ตายเท่านั้นแล้ว อย่าให้กะกันลูกอย่าให้กะกัน บรรยากาศพี่น้อง
ไปแล้วนะ
มึงอยู่มา ป้า รับแล้วเราว่ากันมาอยู่ได้
มาแล้วก็มากับแม่บาทหนึ่งแล้วก็แม่บอกบาทที่สองหรือบาทที่สามแล้วฮะก็บ่ฮู้เมื่อนอนรับแล้วบ่ฮู้เมื่อมาเพิ่นมืดอือคืออยู่มืดยังยังมืดก็มืดโลกก็บ่ไต่มาแล้วว่าไผนี่ว่ะ
บริมาเลย มา มา
โอ้ยแทนแทน ระวังลูกระวังไผน่ะนะ
แล้ว
น่ะ
จะเฮ็ดนะไม่ยาก
ขอบอกแทนครับ
นะ มันไม่มีอะไรแล้ว ไม่ป่าไปสืบมานี่
อย่าบอกว่าหนาวๆไปเฒ่าสิออกหน้าน่ะ
ว่ามึงเห็นอะไรล้มอ่ะ เออทำไมปลาทุกถูกอันคือของหมอ
เฮ้ยหนาวกระดักกระเดาะพี่น้องเอ้ย
ยัง
มะม่วงกับความดกกะจุมันหล่นถิ่มเบิดแหละ หนาวทั้งหนาวทั้งลมลมกระดักกระเดาะจนเฮือนแม่น้องแทนน่ะจนอันสะเนือนพี่น้องเอ้ยกวยคืออู่ในขนาดก่อตีนก่ออัน
ให้ไร
เอาใส่ กวยคืออู่นี่แหละ พากันนอนเมื่อคืนในพ่อของแทนก็คงไปหาเยื่องหาอยู่หากินเนาะป้าลูกชายกับเมียอยู่เฮือน ลมหนาวๆสักกันยังไป มาแล้วก็หนาวเฮ้ยหนาวว่าซะ <laughs> ว่ายน้ำและลมแห้งๆลมทึ่นๆอยู่กันยังพากันไป มันสิได้หยัง มาแล้วก็ไฟก็ดับ
แต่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  แต่ละแต่แต่ละแต่ละแต่แต่ละ ดี แต่ คอยหาดองดอง ข้านี้เลยกว่า
ถอดถอดแล้วหมวกอ๋อมื้อนี้วันตลาด แม่นบ่กะโพ อ๋อมื้อนี้วันตลาดป๊าดหนาวๆแบบนี้เขาก็สิมาลงนี่บ่ สังเกตใบไม้พี่น้อง สังเกตใบไม้ สังเกตใบไม้เด้อ บักบัวพี่น้องความมันดกกะจุมันเบิดเลย หล่นกองอยู่ผู้อยู่เฮือนผู้ก็มี ก็บรรยากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ย โดยลูกชายนะป้าแล้วหมวกนะ อีหยังอะนะลูก อาหารป่าพี่น้องเอ้ยได้ได้กระป๋อมกา
ไหลบอมจ้า
ผู้ลูกชายผู้อยากกบเบิ่งก็ได้
อ่า
ได้กระป๋อม อาหารเช้าของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อีหอด
อาหารเช้า อาหารเช้าของวันนี้จ้ะ บ่ว่าหยังไรเนาะพี่น้องกับบรรยากาศหนาวๆเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนหน่อยเด้อ
อีหอดบ้าน